จอดภายในโรงแรม ฮิลตัน พัทยานะ มาดู วันนี้คนค่อนข้างเยอะนะฮะเพราะว่าเป็นช่วงวันหยุดยาว สี่ถึงเจ็ด ชดเชยวันสงกรานต์นะฮะมีชายหาดชายหาดพัทยา ที่มีการถมอ่าทรายเพื่อให้เป็นชายหาดให้เป็นการท่องเที่ยวนะ ดูบรรยากาศวันนี้มีความมีสะอาดครับน่ามาครับน่ามา แต่ช่วงวันหยุดยาวคนค่อนข้างเยอะครับ เดินก่อนเดินก่อน นะครับ พามาดู ใกล้ๆกันนะชายหาดที่มีการถมนะ ยังดูสะอาดตาขึ้นนะแต่ก็ยังมีเจ็ตสกีเยอะอยู่ ช่วงที่เขาให้เล่นจะมีการเอ่อ เอามันทุ่นนะฮะเพื่อความปลอดภัยฝั่ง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 นู้นและฝั่งนู้น ส่วนสีน้ำก็ไม่ค่อยจะใสเท่าไหร่ <laughs> ก็ พอเล่นได้ฮะพักผ่อนหย่อนใจในช่วงวันหยุดยาว